พุร้อนน้ำแร่ร้อนดั้งเดิมของจังหวัดระนองนะคะ รักษะวาริน เดี๋ยวพาไปดู จอดรถ จอดรถตรงนี้เป็นวัด ปะโปอะไรไม่รู้ แล้วก็นี่พี่เพนจะเดินไป ดูลำธารก่อน มีป่าในเมืองระนองด้วย เป็นสวนรุกขชาติรัก รักษา อันนี้เล่นน้ำได้ มีสะพานแขวน คนเล่นน้ำกัน เป็นภูเขาเป็นป่าในเมืองระนองเลย สวนป่าประชารัฐเพื่อความสุขของคนไทย สวนรุกขชาติรักษาวารินนะคะ ไม่มีคนดูแลสักเท่าไหร่โซนนี้ รกเชียว อืม เมื่อกี้เดินจากสะพานปูนอ้อมมาสะพานแขวน มีพอมีมีดนตรีไง เลยขย่มไปด้วย สะพานแขวนก็ออกมาก็เป็น วัดโพธาราม มีอาหารทะเลแห้งด้วยนะคะ ของระนอง นี่ ปลากระเบนวง ปลาเค็มนี่ปลาอะไรนี่ตัวใหญ่ๆนี่
ปลาสีเสียด
อ๋อปลาเสีย ลีแสดงว่าแม่เข้าใจถูก
ปลาปลาสีเสียดปลาเรือนะ
ขอบคุณค่ะ แม่มาเล่นน้ำที่นี่นะคะ มาถ่ายรูปบ่อพ่อบ่อแม่บ่อลูกที่ระนองบ่อหลัก เริ่มดั้งเดิมเลยอ่ะ มีนวดมีสปา มาใช้บริการได้นะคะ ไม่อยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ด้านหลังนี่จะไปไหน อันนี้บ่อพ่อนะคะ ความร้อนหกสิบห้าองศา อืม ความร้อนหกสิบห้าองศานะคะ หกสิบห้าองศา บ่อน้ำร้อนธรรมชาตินะคะ นี่มันจะเป็นหินปูนเกาะ
ก็เหมือนเหมือนจังหวัดกาญไงเหมือนจังหวัดกาญที่เขาถือบ่อนหนึ่งอ่ะเขาไปทำเป็นนั่นเลยแล้วนะของทางรัฐ
เห็นไหมคะ โอ้ยร้อนจีเลยอะ ร้อนแบบสะดุ้งอะ น้ำเดือดอะ น้ำเดือดเลยนะเนี่ย คนเอาไข่มาต้ม ต่อจากบ่อพ่อนะคะ มาให้เรานั่งแช่เท้าได้ ถ้าไปนั่งข้างในก็ได้ นั่งข้างนอกก็ได้ แช่เท้า มีเยอะเลยนะคะ นั่งได้เลือกนั่งได้ตามสบายเลยค่ะ เอาเนี่ยแจลงไปมั่งนี่ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีเชื้อโรค
หายแล้วเหรอ
ชิลเลยดูแช่เฉยเลย โอ้ย
ไม่ควันขึ้น เป็นไอขึ้น
ใช่ ใช่
เอาน้ำมากินกันด้วยเหรอวะ ไม่ธรรมดา ในบ่อเหมือนมีทอยโยเหรียญลงไปเต็มเลย
หายแล้วเหรอ
ร้อนมาก
เรา คนไม่ใช่
คือสรุปคือต้องตัดใจแช่ลงไปเลยอะเนาะ
อืม
ถ้าเอาขึ้นเอาลงอะยิ่งร้อนเนาะ โอ้ย โอ้ยมันมันแต่มันไม่ไหวอะ เหรอ
สุกแล้ว เนี่ยตัดได้เลยอ่ะ
ไหน
ขายกขึ้นมาดิ
เออว่ะแดงเลยอะเป็นขอบเลยอะ
ยกขึ้นมาหน่อย อืม
สุกแล้ว
สุกแล้ว
อืม
ตัดไปขายได้เลย พร้อมเสิร์ฟ
อันนี้บ่อพ่อ แล้วก็ข้ามถนนไปก็บ่อลูก ก็อยู่เรียงกันเลยอะค่ะ เรียงลำดับกันเลย เดี๋ยวเพื่อนจะพาไปกินกาแฟแถวหาดส้มแป้น